ครับตอนนี้เราก็อยู่กับน้องจิมมี่นะครับ ก็เป็นช่างที่ร้าน
ครับก็ใช่ครับ
เป็นช่างที่ร้านของ M แหนมซิ่งนะครับ ก็รับซ่อมรถทุกอย่างเลยนะครับ อยู่ที่บ้านไผ่นั่นเองนะครับ ตรงแยกใกล้ๆแยกบ้านเกิ้ง
ครับ
อ่า ประมาณนี้ มาไล่รายละเอียดกันดีกว่า สายแง้นๆอย่างนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไร
อันนี้ Revo แซด เอ็กซ์ สามสี่ครับ
อ่า แซด เอ็กซ์ เออ รุ่นนี้ยอดนิยมนะ แซด เอ็กซ์ สามสี่ แล้วทำไมท่อมันถึงม้วนอย่างนี้มาไล่รายละเอียดให้ฟังหน่อย
มันเป็นท่อ
ท่อ
ทรงท่อม้วนครับลูกสี่แปด
ท่อม้วนคือ สี่สิบแปด ภาษาเขา
สี่สิบแปดมิลครับ
สี่สิบแปด มิล
ครับ
กับเครื่อง
เครื่องตอนนี้เครื่องสี่เจ็ดชักสองครับ
สี่เจ็ด ชักสอง
ครับ
สี่เจ็ด คำว่า สี่เจ็ด คือ ซีซี เขา
สี่สิบเจ็ดมิลครับ
ลูก สี่สิบเจ็ด มิลอ๋อ
ครับ
ประมาณนี้ ผมว่าอย่างนี้แม่งแรงนะเนี่ย ยกใช่ไหม
ไม่ครับไม่เท่าไหร่
ไม่แรงเท่าไหร่นะคันนี้ ดูจากทรง บางคันเนี่ยผมเห็นท่อแบบกระเดิดขึ้นก็มี
ครับแล้ว
อ่า
เราจะสูตรคนไล่ครับ
แล้ว แล้วแต่สูตร ท่ออย่างนี้ไปเท่าไหร่ครับ ตีเชื่อมสวยมากเลย
อันนี้ผมได้มาเป็นท่อโยชินิของบางจ๋าครับ
นะฮะ
ได้มาห้าพันครับ
ท่ออย่างเดียว ห้าพัน ครับ
ครับ
ตัวรถเท่าไหร่
ตัวรถถ้ารวมราคาทั้งหมดตอนนี้ก็หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าพัน นะครับ รวมราคาทั้งหมดแล้ว มันแพงเพราะอะไรอ่ะ สงสัย
อ่าตัวรถไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับแต่
ตัวรถไม่แพง
แต่อะไรมันแพงครับ
แต่อะไรมันแพง
ครับ
อะไรบ้างครับที่มันแพง
มีชุดข้างครับชุดข้างเนี่ยไม่ได้เปิดดูครับ
อ๋อ ชุดข้างที่เราไม่ได้แกะดู
ครับประมาณถ้าตีทั้งหมดก็หมื่นหนึ่งครับเกือบหมื่นหนึ่ง
เนี่ย ไอชุดข้างชุดชาม
ข้างในครับใช่ครับ
ชุดเม็ดอะไรพวกเนี้ยนะ
ครับประมาณเกือบหมื่นครับ
เกือบหมื่น โอ้โห คาบูใหญ่มาก
อันนี้คาบูเคกลมฝาดำครับเคเหลี่ยมฝาดำ
เคเคเหลี่ยมฝาดำ
ครับ
โอ้โห แล้วโชคอ่ะ
โช้คเดโทน่าครับ
ก็คือตรงรุ่น
ครับตรงรุ่นครับ
แพงไหม
ถ้าแท้ก็ราวๆมือสองก็สี่พันกว่าบาทมือหนึ่งน่าจะเกือบเจ็ดพัน
เจ็ดพันนะครับ โอ้โห อันนี้คือเราได้มามือสอง
ใช่ครับ
แล้วเบาะอ่ะ
อ๋ออันนี้หุ้มใหม่เฉยๆครับ
เบาะหุ้มใหม่เฉยๆ
ครับ
ก็สวยนะ
ครับ
มีกล่องเกิ่งไฟอะไรแรงขึ้นไหม
มีกล่องไฟเดโทน่าครับ
ตรงรุ่นเลย
ตรงรุ่นครับ
เปิดดูได้ไหม
กล่องมันอยู่ข้างหน้าครับ
อ๋อ มันอยู่ข้างหน้าตรงนี้อ๋อไม่เป็นไร
ใช่ครับ
ไม่เป็นไร แล้วก็กระจกก็ทั่วไป
กระจกก็ pre-order มาจากญี่ปุ่นครับ
เนี่ยในญี่ปุ่นเนี่ยนะ
ครับข้างละเจ็ดร้อย
ข้างละเจ็ดร้อยคู่ละพันสี่
ครับคู่ละพันสี่ครับยังไม่รวมค่าภาษีค่าอะไร
เอ อ เนี่ยนะ
ใช่ครับของโคสเอของคิตาโกะครับ
ฮิตาโกะ อ๋อ เออ ทรงมันได้นะ
ครับ
แล้วข้างหน้าครับ ล้อเป็นล้อเท่าไหร่เนี่ย
ล้อเก้าก้านครับ
เก้าก้านขอบ
ขอบสิบครับ
ขอบสิบ เล็กอย่างนี้ พลิกรถง่ายไหม ง่ายไหม
ก็นิดนึงครับ <laughs> คล่องตัวครับได้อยู่ครับ
คล่องตัว อยู่แล้วแหละ พลิกรถง่าย เข้าโค้งเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับเป็น
ก็ดี
ใช้ยางไอซีป้ายป้ายเหลืองนะครับ
อ่า นี่ครับ ยางหนึบ นุ่มหนึบ
ครับ
แล้วนี้ ปั๊มเบรก
แบมโบ้แท้ครับ
โบ้แท้เลยนะครับ
เป็นปีเป็นแท้แท้ผีเสื้อครับ ประมาณสองพันกว่าบาทครับ
อ่า สองพันกว่าบาทนะครับ จานก็เล็กกระจิ๋วจิ๋ว
ครับ อันนี้จานเดิมครับ
อ่า เอาอยู่นะครับ แล้วก็โช้ค
โช้คเป็นโช้คแต่งแท้ตรงรุ่นแต่กัดสีออก
อ๋อ
ให้เป็นสีเงินครับ
อ่าอ่าที่จริงของเดิมมันสี
เป็นสีทองครับ
สีทองนะครับ ชุดสี
ชุดสีนี่
นี่เขียวอื้อมาเลย
เป็นเป็นชุดสีทำเองครับ
ทำเองก็คือพ่นเอง
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นสีสูตรน้ำครับ
สูตรน้ำ
ครับ ที่ใช้มันกับรถยนต์ทั่วไปนี่แหละครับ
อืม ก็เป็นคล้ายๆกับ ทู เค แห้งช้า ใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้นครับ
อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็มีร่องรอยการใช้งานสะเก็ดหินโดนนิดๆหน่อยๆอ่า
ครับ
ประมาณ
ครับ
ก็รถใช้งานนะครับ นี่ใช้งานทุกวัน กับตัวคนขี่หนักเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ครับ ตอนนี้แปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้า กับรถอย่างนี้ โอ้โห ใจรักนะ
ครับ
นี่ใจรักเลยนะ ไอตัวนี้ผมว่าแพงแน่เลย นี่
อันนี้ไปชุบมาใหม่เลยอันนี้เบิกเบิกมา
อ่า เบิกมา ไปหุ้มมา มันก็มีสัญลักษณ์ Honda แซด เอ็กซ์
ตัวหนังสือร้อยห้าสิบบาท
ตัวหนังสือนี่ร้อยห้าสิบบาท เออ มันเป็นความยากที่หาหาไม่ได้นะ
ครับ
ป้ายทะเบียนด้วยญี่ปุ่นด้วย ดูดิ
ครับ
ทรงโคตรเฟี้ยวอ่ะ เฟี้ยวเฟี้ยวจริง รถแบบเฟี้ยว
ได้ได้ ได้มาจากโอซาก้าครับได้ได้
โอซาก้าด้วยโอ้โห
ครับโอซาก้าครับ
ธรรมดาไปเฮ้ย แล้วทางนี้เครื่องเราทำเองหรือว่าใครทำให้
เองครับ
เครื่องทำเองเลยเหรอ
ครับ
มาไล่รายละเอียดเครื่องกันหน่อยดีกว่า ข้างในเพิ่มเติมมีอะไรบ้างเนี่ย
เป็นเครื่องเสื้อฝานี่เป็น ที ดับเบิลยู เอช ครับ ลูก สี่สิบเจ็ด ครับ
ลูก สี่สิบเจ็ด
ครับ
เสื้อฝาก็มีแบรนด์มียี่ห้อ
ครับ มีอยู่ครับ
รองรับเขาอยู่นะ เห็นอย่างนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ
ครับ แล้วก็ข้อเป็น ที ดับเบิลยู เอช ชัก สี่สิบเอ็ดจุดสาม ครับเป็นเป็นถ้าตีเป็นก็เป็นชักสอง
โอ้มี ชักสองแอบมีมีชักด้วยนะ
ครับ
<laughs> เห็นอย่างนี้เราเข้าไปกันไกลนะ ผมไม่ไม่ค่อยสันทัดเรื่องรถป๊อปเลยนะครับ
ครับ
โอ้โห ดูกองน้ำมันเครื่องเขาดิ เอ้ย ดูกองเบนซินเขาดิ ใหญ่นะเนี่ย เอาเรื่องกันนะ แต่ว่ามันเป็นระบายความร้อนด้วย
เป็นพัดลมครับ
พัดลมเนาะ โอ้โห ก็ถือว่า
ใบพัดจิกโซ่ครับ
อ๋อ ใบพัดก็แต่งด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห เห็นอย่างนี้มันเอาเรื่องเหมือนกันนะทำมันเล่นเลยนะ นี่ดูทรงดูทรง รถสายแง้นๆ ประมาณนี้ อนาคตเพิ่มเติมทำอะไรคันนี้ครับ
คิดว่าจะทำเสื้อฝาน้ำครับ
อ๋อ
เป็นใส่หม้อน้ำ
อ๋อ ก็คือทำให้วิ่งไกลๆได้ดีขึ้น
ครับ
วิ่งไกลดีขึ้น
ทำให้ลูกใหญ่ขึ้นอยู่ครับ
แล้วก็เอาลูกใหญ่ขึ้นไปเลย ก็คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะติดประมาณนี้นะ และอันนี้อ่ะมันถึงเท่าไหร่อ่ะความเร็วอ่ะ
ถ้าตอนนี้ถ้าจับ จี พี เอส หนีได้ร้อยตอนนี้ได้ร้อย จี พี เอส ครับ
ร้อย จี พี เอส
ครับ
โอ้ยแรงนะ ขึ้นเร็วได้ไหม
อะไรครับ
ขึ้นเร็วไหมระยะทาง
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่นะ ฟังเสียงได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะสตาร์ทยังไงอ่ะสตาร์ทสตาร์ทมือด้วย เฮ้ย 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 ธรรมดาเว้ย เฮ้ย หอมว่ะ ไม่ได้ละ auto lube เติมตรงไหนอ่ะ
อันนี้ผสมถังครับ
ผสมถังไปเลย
อันนี้ผมอันนั้น เลยครับ
เออ ก็ดีนะ
ครับ
แปลกๆดี เสียงเพราะดีนะ
ครับ
ลองเร่งนิดนึง ลองเร่ง โอ้โห พอพอดับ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  เมื่อกี้มันจะไปอย่างเดียวเลยนะ
ครับ
เออ ถ้าไม่กำเบรกนี่พุ่งไปนู่นแล้วนะครับ เฮ้ย ถือว่าสวย
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวมาดูคันถัดมา อันนี้ผ่านไป อันนี้ก็เป็นสายเชง
สายเชียงครับกำลังทำแข่งอยู่ครับ
สายเชงเลยคันนี้ กำลังกำลังทำแข่งนะครับ
ครับ
ก็เป็นสเต็ปเท่าไหร่กันบ้างนี่คันนี้
อันนี้ห้าสามครับ
ห้าสามเท่าล่างเดิม
ต้นต้นล่างเดิมครับ
ก็คือกติกาสากล
ครับ
อ่า แล้วก็มีรถร้านอีกคันหนึ่ง อันนี้รถใช้งานของน้องอีกคนหนึ่งไหม
ใช่ครับอันนี้รถใช้งาน
อ่า รถใช้งาน
รถเดินอะไรครับรถเดินอะไรครับ
รถซื้ออะไหล่นะครับ ของทางร้านดูทรง
ครับ
แต่ละคันนะครับ เฟี้ยวๆ นี่คันนี้ก็เป็นกำลังปั้นอีกคันหนึ่ง
อ่า หกหกชักห้าครับ
หกหกชักห้า
ครับ
อ่า อันนี้ก็ออกแนว
สายเก็บครับเบิกทุกจุด
อ่า สายปั้นเก็บ
ครับ
เบิกใหม่ทุกจุด
เบิกเบิกเป็นโครงครับตอนนี้
ก็คือเรามาจากโครงเลยนะครับ แล้วก็ไล่เก็บใหม่หมดนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ยังไม่สมบูรณ์
ยังครับยังยังไม่เก็บรายละเอียดเท่าไหร่ครับ
ยังไม่สมบูรณ์ อ่า ก็ค่อยๆทำกันไปเนาะ
ครับ
ข้างหน้าเป็นสวยมากเลยอ่ะ
แบมโบ้ครับ
ของเทียบหรืองานแท้เนี่ย
อันนี้งานแท้ครับคันนี้แท้ทั้งคันครับคันนี้
แท้ทั้งคันเลยของ ของเจ้าของร้านเอง
เป็นของลูกค้าอีกทีหนึ่งครับ
ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าถือว่าสวยนะครับ โอ้โห ไม่มีที่ติเลยอ่ะ ผมว่าแม่งสวยจริง
อันนี้เจ้าของรถขับหมดประมาณสองแสนกว่าบาทนะครับคันนี้
หมดไปสองแสนแล้วนะครับ อืม
ไล่เบิกใหม่หมดหลายคันหลายอย่างอยู่ครับ
อืมอืมอืมอันนี้เชื่อนะครับ ทำรถเล็ก มาดูข้างบนดิ ฐานดำอ่ะ โห โคตรสวยอ่ะ งานเงินเขาดีมากเลยนะ สวยสวยจริง แล้วก็ภายในร้านก็คือจัดใหม่เนาะ แต่ก่อนเรามาเนี่ยจะเป็นตู้โชว์ทางนู้นนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จัดมาอยู่ตรงนี้ละ เรียบร้อย ตู้โชว์ก็ ไม่ไม่ได้ย้ายหนีไปไหนนะครับ แค่สลับฝั่งกัน
ใช่ครับ
อ่า สลับฝั่งกันนะครับ ก็เข้ามาดูในร้านหน่อยมะ ก็ยังมีทุกอย่าง ทางร้านก็มีช่างอยู่สองคนเนาะ
รับ
รับ
ครับสีนะครับ
รับจัด ก็คือรับบิ้วอ่ะ
ครับ
บิ้วแบบหรือออกมาบิ้วทุกชิ้นนะครับ แล้วก็ยันถังทุกอย่างเลย มัน มันถึงแพงประมาณนี้นะครับสำหรับคนเก็บนะ
รถแบก
ขออนุญาตเข้าไปดู
อันนี้ก็เก็บแบตอีกคันหนึ่งอยู่ครับข้างใน
อ่า แล้วก็มี โอ้ มีข้างในด้วย เพียบเพียบเลยนะครับ รถซุ่ม รถโปรเจกต์ อ่า เรียกว่าเป็นรถโปรเจกต์นะครับ
ครับ
อยู่ข้างใน
รถลูกค้าเหมือนกันครับไล่เก็บ
อนาคตเราก็คงได้เห็นกันนะครับ นี่ ทะเบียนตำรวจ ไม่ ไม่ ไม่ใช่นะครับ มันมีรถเพียบเพียบเลยนะครับ ของก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ มีแคมสำนัก
นี่เป็นแปดครับมาลูกแปดริ้วครับ
อ่า ยอด ยอดฮิตเลยนะครับ สำนักนี้นะครับ ก็แวะมาเยี่ยมเยือนครับ ไม่ได้แวะมานานมากนะครับ กับ
ครับ
ร้าน M แหนมซิ่งครับ ช่างเปลี่ยนไปเยอะมาก อืม ใช่ไหม อันนี้ช่างรุ่นเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ผมรุ่นแรกนะครับ
รุ่นแรก
ผมไม่ค่อยว่าง
แต่ไม่ค่อยเจอ
ครับ
อ่า อ่า ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวดู ข้างหน้า นี่นี่สติกเกอร์เรายังอยู่เลย
เนี่ย
นี่นี่นี่เรามาเนี่ยรุ่นแรก <laughs> นี่สติกเกอร์รุ่นแรกนะสติกเกอร์รุ่นแรกของทางของทางเรานะครับ ประมาณนี้ยังอยู่นะครับ ก็ไปทางนู้นมีอะไรบ้างไหมร้านทางนู้นอ่ะฝั่งนู้นมีปะ
โอ้ไม่มีครับร้านร้านของเขา
ไม่มีนะก็ ปิดไปแล้วเรียบร้อยคือย้ายเอามารวมกันตรงนี้นะประมาณนี้
ครับ
ก็พาเดินดูคร่าวๆนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาใช้บริการได้เนาะ อ่า เบอร์โทรทางร้านมีไหมเบอร์โทร
มีครับ
อ่านี่นี่นี่ อันนี้เลยนะ
ครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดหกสองเก้าเก้าหกสองอ่าก็คือรับทำตามป้ายนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณช่าง
ครับ
ช่างเลยนะ
จิมมี่ครับ
จิมมี่ไปด้วยครับ ครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ ช่างขอบคุณครับ อ่า